คุณต้องหาวิธีติดต่อเพื่อขอความช่วยเหลือโอเคมันก็บอกว่าจะมีหอสัญญาณไฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหอสัญญาณอะไรสักอย่างแหละ เราต้องไปขอความช่วยเหลือที่นั่นนะ โอเคแล้วก็ ถ้ำกูโดนถล่มไปแล้ว ก็สงสัยอยู่นะว่าไอ้ลูกแก้วนั้นมันคืออะไรกันแน่เก็บไว้ก่อนก็แล้วกัน มีต้อง24ลูกโอเค แล้วก็ยังมีอีกลูกหนึ่ง ไอ้เป็ดมาปะวะ ได้มา4ลูกแล้ว โอเคใกล้ถึงหอสัญญาณแล้วขอสำรวจแป๊บนึงนะ ก็ไม่มีอะไรนะเขาก่อนมันเคยมีลูกแก้วใช่ไหมตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ มาวิ่งช้ามากเลยอย่าไปใส่ใจเลย ว่าแต่มันหายไปไหนวะมันเดินมาจากที่ไหนวะ โอ้ จบอีกแล้ว จบตลอดแล้วมึงอะลวดเสียแต่คนสามารถซ่อมมันได้ด้วยครีม แต่เส้นทางถูกบล็อกถูกอะไรนี่แหละ มันเขียนว่าบล็อก กลับมาที่เดิมเหรอ เขาได้ปะวะเอาได้ ตัวกูเล็กจริงๆเดี๋ยวกูคิดไม่ผิดเลยชะแลงเหรอแมลงหลังจากนั้นเราก็ต้องไป ไกลปะวะ โคตรไกลเลย คงต้องตัดอะตัดแต่ตรงนี้แล้วก็ไปยันนู่นเลยโคตรไกลเลยเมื่อไหร่จะถึงวะ
มันคืออะไร
เข้าไปสะกิดแม่งสักหน่อยดิ มาดิมาดิมาดิออกแม่งมาแล้วไปก็ไปไปไป30 วิกว่าจะมาถึงโคตรนาน แบกหิน เอ้ยมึงแบกหรือมึงเก็บวะ มึงแบกหินแบบเข้ากระเป๋าเก็บเลยนะ สามารถใช้ครีมจากกล่องเครื่องมือและซ่อม อะไรวะ ใช้ครีมแหละแล้วก็เอามาซ่อมได้อะไรสักอย่างนี่แหละไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่แหละบรรยากาศน่าคิดถึง กว่ากูจะได้กลับมาที่นี่ เพื่อนกูหายไปหมดแล้ว เก็บ เก็บ โคตรไกลเลยกูจะไปทันไหมเนี่ย ไม่หรอกไปทันอยู่แหละเพราะว่า มันคงไม่มีใครตามหลังกูมาหรอก มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นโอ้ยืนนิ่งด้วย โอเคมันควายอ่ะมันไม่มีสมองป่ะล่อไปตั้ง30 วิโคตรนาน กว่าจะมาถึงที่นี่แม่งใช้เวลาแบบโคตรจะนานโอเคจบไปอีกอันนึงละ น่าจะอีกอันสุดท้ายแหละ ยาวมากๆเลยกูอ่านไม่ออกอยู่แล้วด้วย ตัวแปลภาษาแม่งกระทะลึ่งอีกมันบอกอะไรไอ้คอปอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วมันก็ เอาเป็นว่ามาบอกว่ามันจะมีคนมาช่วยเหลือเราแหละกำลังดำเนินการแต่ เราเนี่ยต้องส่งสัญญาณตำแหน่งของ เรา ต้องมีบางอย่างในค่ายที่ถูกทอดทิ้งไปอันนี้คือแปลไทยมาแล้วมันก็แบบ ไอ้ดาวบทแม่งแปลทะลึ่งกูก็อ่านไม่ค่อยออก ก็แปลว่ามันมีใครมาช่วยเหลือเราแหละแต่เราต้องส่งสัญญาณไปให้ มันจะมีของถูกทิ้งอยู่ก็ประมาณนั้นแหละ โอ้ยอันนี้เดาง่ายกูว่าต้องก่อกองไฟแน่เลยเชื่อป่ะ เอา มีเศษขยะอยู่หลังบ้านเนอะ หลังเต็นท์ดิ อ๋อมีลูกแก้ว ลูกแก้วเนี่ยถ้าเก็บแล้วครบมันจะเป็นยังไง ได้มาอีกอันนึงแล้วกูแปลไม่ออก ไอผีเปรตมาไล่ตามกูแล้ว อ๋อนี่ เฮ้ย จะจบแล้วดิ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย แต่ผีเปรตแม่งสั้นวะ มันเปรตตรงไหนวะ โอเค ก็จบแล้วนะ อันนี้ตัดคลิปแบบโคตรสั้นเลย สั้นกว่าคราวก่อนอีก ตอนที่ผมกลับเข้าไปดูช่องผมนะแบบว่าย้อนกลับไปดูคือตกใจมาก เพราะว่าไอ EP 1ของไอผีเปรตเนี่ยอีผีเปรตท้าเดินแรดเนี่ย คือมันมีคนดูแบบเยอะมากเลย ประมาณ1,000กว่าคนเลย คือสำหรับคนอื่นเขาคิดว่าน้อยนะ แต่สำหรับผมเนี่ยคือแบบว่ามันเยอะมากเลยนะ คือ เราทำแบบว่าทิ้งไว้แบบดองไว้นานมากเลยวะอันนี้ก็เลยมาทำ EP 2ต่อ อันนี้ก็ใกล้จะ จบแล้ว นั่นก็รอดูต่อนะ